เจ็ดผลไม้ดีต่อตับดีต่อสุขภาพของเราครับ อันดับที่หนึ่งครับ ลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่ครับ อุดมไปด้วยโปรตีน ไขมัน กลูโคส ซูโครส และก็วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C แล้วก็ยังมีกรดซิตริก ลิ้นจี่ครับ เป็นอ่าฤทธิ์อุ่นครับ ช่วยบำรุงตับ แล้วก็บรรเทาอาการตับอักเสบ ยังช่วยแก้คอแห้ง เจ็บคอ ปวดฟัน หรือว่าท้องผูกครับ แต่ก็ไม่ควรกินลิ้นจี่ในปริมาณที่มากเกินไปครับ วันละ ห้าถึงหก ลูก ก็เพียงพอครับ ช่วยดูแลตับของเราได้แล้วครับ เพื่อนๆทุกคน สอง เกรปฟรุตครับ เป็นผลไม้ครับที่อุดมไปด้วยทั้งวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นตัวช่วยสำคัญในการล้างพิษในตับของเราครับ ที่เกิดจากอาหารที่เราทานเข้าไปครับ แล้วก็ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งตับ โดยเรานะครับสามารถรับประทานเกรปฟรุตสดๆ หรือว่าจะนำเกรปฟรุตน่ะไปคั้นเป็นน้ำผักผลไม้ ก็ช่วยดูแลตับของเราได้ครับเพื่อนๆทุกคน อันดับสามครับอะโวคาโดครับ เป็นสุดยอดผลไม้ที่ช่วยดูแลตับของเราอีกผลไม้หนึ่งครับเพื่อนๆทุกคน มีกรดไขมันโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหกนะครับที่มีอยู่ในอะโวคาโดครับ แล้วก็มีกลูตาไทโอนครับ ยังเป็นอะโวคาโดที่ช่วยดูแลตับของเราให้แข็งแรงช่วยล้างพิษที่สะสมในตับ และช่วยลดอาการเกิดโลหะหนักพวกสารต่างๆที่อยู่ในตับของเราจากการที่เรากินผักผลไม้หรือว่ากินอาหารที่มีสิ่งเจือปนที่เป็นโลหะเข้าไปครับ มันจะช่วยขับออกมาได้ครับเพื่อนๆทุกคน สี่ วอลนัทครับ เป็นตัวช่วยดูแลตับอีกผลไม้หนึ่งครับ เพราะว่ามีกรดไขมันโอเมก้าสาม มีกลูตาไทโอนครับ ช่วยในการกระบวนการขับสารพิษโลหะหนักออกจากตับ ช่วยบำรุงการทำงานของตับให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยครับทุกคน อันดับที่ห้าครับ มะละกอครับ ที่หาซื้อได้ง่ายๆครับ แต่มากด้วยประโยชน์ครับ เป็นผลไม้ที่รับประทานทั้งแบบดิบและสุกครับ และอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายครับ มีวิตามินและธาตุที่เยอะมาก มีวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี แคลเซียม โซเดียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็กครับ และยังมีเป็นแหล่งโปรตีนครับ ที่มีสรรพคุณครับ ในทางยาช่วยในการขับของเสียออกจากตับ แล้วก็ทำให้ตับแข็งแรงบำรุงตับได้อีกด้วยครับ เจ้ามะละกอครับ อันดับที่หกครับ กีวีครับ ที่มีรสชาติเปรี้ยวแต่มีประโยชน์กับตับของเรานะครับ เป็นวิตามินอ่าเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากครับมีฤทธิ์ลดการอักเสบของตับช่วย ระบบการทำงานของตับให้แข็งแรงป้องกันมะเร็งตับเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานครับหรือว่าคนที่ควบคุมอาหารโรคความอ้วนก็สามารถทานเจ้ากีวีได้ครับเพราะว่ากินเยอะๆรับรองครับไม่อ้วนเนื่องจากกีวีน้ำหนักหกสิบกรัมก็ให้พลังงานถึงยี่สิบห้าแคลอรี่ครับช่วยดูแลตับของเราให้แข็งแรงครับเพื่อนๆทุกคน อันดับที่เจ็ดครับอันดับสุดท้ายคือมะขามป้อมครับ เป็นผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวเหมือนกีวีครับอุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงมากครับผม ช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระช่วยเกี่ยวกับ รักษาโรคไวรัสตับอักเสบด้วยครับป้องกันการเกิดพิษตับสารพิษที่อยู่ในตับครับช่วยเสริมสร้างกระบวนการฟื้นตัวของตับให้เร็วด้วยครับ มะขามป้อมมีรสชาติที่ขมและหวานครับก็ถือเป็นสมุนไพรที่ ช่วยดูแลสุขภาพของเราแล้วก็ช่วยดูแลตับของเราครับเพื่อนๆทุกคน
แล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนั้นครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้และก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุห้าสิบ หกสิบก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน